ราชาแบ็คโฮครับวันนี้มารีวิวหนึ่งคันครับเพิ่งเข้าเปิดตู้ครับ พี ซี สิบขีดห้าครับคันนี้ พี ซี สิบขีดห้านะครับขนาดประมาณ หนึ่งจุดห้า ตันนะครับ หนึ่งจุดห้า ตันนะครับเป็นแบรนด์ยอดนิยมนะครับเป็นแบรนด์ Komatsu นะครับ คันนี้นะครับได้แท็กเหล็กด้วยนะครับ โอเคเฟรมยังสวยอยู่ครับสีเดิมยังดี sprocket ยังเต็มอยู่นะครับเดี๋ยวให้ดูเครื่องนะครับคันนี้มาเดิมๆจากญี่ปุ่นเลยนะครับ โอเคนะครับเครื่องสวยเครื่องแห้งนะครับเดี๋ยวต้องล้างทำความสะอาดนิดนึงนะครับโอเคเครื่องเดินดีนะครับไม่ไอไม่ควันนะครับ ให้ดูครับ body เขาเป็นเหล็กนะครับเป็น body เขาเป็นเหล็กเดี๋ยวผมทำหลังคาให้นะครับทำหลังคาให้นะครับ นี่ครับให้ดูรอบๆก่อนครับมาสภาพเดิมๆนะครับเก่าเก็บนะครับคันนี้ ใบมีดยังสีเดิมยังอยู่เลยนะครับนี่สีเดิมยังอยู่ boom arm ไม่มีร้าวเลยนะครับนี่ครับไม่มีไม่มีร้าวเลย แต่ผมเปลี่ยนฟันให้ใหม่ด้วยนะครับคันนี้อยู่ที่ หนึ่งแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ หนึ่งแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทก็คือเดี๋ยวผมพ่นเฟรมนะครับกันสนิมช่วงล่างให้ทำหลังคาให้นะครับ เปลี่ยนซีลกระบอกที่รั่วให้นะครับเช็คเครื่องยนต์ให้นะครับ เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องน้ำมันตัวเดินนะครับแล้วก็ ตรงที่หลวมนะครับเดี๋ยวผมเก็บแน่นให้นะครับเก็บแน่นให้นะครับ คือ boom arm เขายาวครับเนี่ยครับเขาไซส์ประมาณหนึ่งตันกว่าๆครับเกือบสองตันนะครับ คันนี้ครับยังเป็นระบบ ค่อนข้างจะ manual อยู่ครับยังเป็นปั๊มเฟืองนะครับปั๊มเฟืองนะครับระบบยังไม่ซับซ้อนนะครับก็คือเอาไปจอดทิ้งไว้ในสวนในไร่ได้เลยนะครับไม่ต้องดูแลเลยนะครับ เวลาซ่อมก็ซ่อมง่ายครับ ซ่อมง่ายแน่นอนนะครับเพราะว่าระบบไฟฟ้าไม่มีเลยครับคันนี้ ครับช่างเครื่องยนต์ทั่วไปนะครับ ช่างเครื่องยนต์ทั่วไปธรรมดาก็คือซ่อมได้นะครับคันนี้ คันนี้นะครับหนึ่งแสนหกหมื่นเก้าพันบาทนะครับฝากไว้ด้วยครับร้านราชาแบ็คโฮครับ เพิ่งลงจากตู้เลยคันนี้ Komatsu นะครับนะครับแบรนด์ Komatsu นะฮะคันนี้ น่าจะเป็นรถของบริษัทนะครับนะครับดูจากสีแล้วนะฮะ น่าเป็นบริษัทที่ให้เช่านะครับในของญี่ปุ่นเขาครับ แท็กเหล็กเลยนะครับถ้าเก็บสีแล้วสวยแน่นอนครับคันนี้ขอบคุณมากครับ ให้ดูอีกทีนะครับหนึ่งแสนหกหมื่นเก้าพันบาทนะครับเดี๋ยวขับรีวิวให้ดูเลยครับ โอเคครับโอเคครับมาขับรีวิวให้ดูครับเป็น Komatsu พี ซี สิบขีดห้าครับคันนี้ชั่วโมงการทำงานอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อย ชั่วโมงเองครับ ชั่วโมงทำงานน้อยมากนะครับ เร่งเครื่องให้หน่อยนะครับ โอเคนะครับแรงนะครับ นะครับ โอ้โห แรงมากครับ ยกตัวสบายนะครับคันนี้ เดี๋ยวเก็บนะครับหลวมบูชสลักให้นะครับคันนี้ นี่ครับ หนึ่งแสนหกหมื่นเก้าพันบาทนะครับหนึ่งแสนหกหมื่นเก้าพันบาท หนึ่งแสนหกหมื่นเก้าพันบาทนะครับ โอเคฝากไว้ด้วยนะครับแล้ว